มาสู่อีกช่วงหนึ่งครับ
ครับ
โรงพักระวังภัยท่านผู้ชมครับก็ยังอยู่เกี่ยวกับการเตือนภัยกันรวมถึงภัยอาชญากรรมต่างๆที่ต้องมานำเสนอเพื่อให้ท่านเนี่ยป้องกันตัวเองในส่วนหนึ่งด้วยนะฮะท่านผู้ชมครับไปที่อีกเรื่องหนึ่งอันนี้ออกจะนอกเรื่องหน่อยนะฮะ
ครับ ครับ ครับ
คุณตั้มปรีชาเพาะพูลเนี่ยแกไปเดินตามรอยพ่อมาเป็นไงคุณวัชรา
ครับ คือก็จะบอกว่าช่วงนี้เป็นช่วงฤดูฝนแต่ว่าปัญหาอย่างที่มันเกิดขึ้นก็คือในเรื่องของปัญหาภัยแล้งบางจุดนะครับ
ครับ
บางจุดก็เกิดน้ำท่วมอย่างเห็นได้ชัดเลยตอนนี้เลยนะครับ
ครับ
อย่างภาคเหนือเองก็เกิด
อ่า
แล้วก็กาญจนบุรีที่ผ่านมาก็เกิด แล้วก็อีกหลายพื้นที่เกิดปัญหาน้ำท่วมนะครับ
ครับ
ทำให้เกษตรกรหลายพื้นที่มีปัญหาเรื่องของการทำการเกษตรจากน้ำนะครับ
อืม ครับ
ในขณะเดียวกันตอนนี้ก็มีการนำต้นแบบแบบพอเพียงเป็นการเกษตรแบบพอเพียงนะครับ
พอเพียง
โดยเฉพาะการนำพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมาใช้ ซึ่งชื่อว่าโครงการโคกหนองราโมเดลขึ้น เพื่อที่จะทำให้มีการใช้น้ำตลอดทั้งปีกับการเกษตรนะครับ
อืม
ติดตามรายงานเรื่องนี้กับคุณปรีชาเพาะพูลครับ
ปัญหาภัยแล้งน้ำท่วมนับเป็นปัญหาใหญ่ที่ไม่ใช่แค่หน่วยงานราชการเท่านั้นที่จะต้องออกมาคอยดูแลการมีส่วนร่วมของพี่น้องประชาชนถือเป็นแรงผลักดันที่ยิ่งใหญ่ในการพัฒนาผืนแผ่นดินไทยให้เกิดความอุดมสมบูรณ์ตามหลักเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวโดยเฉพาะการบริหารจัดการน้ำที่พระองค์ทรงแสดงความห่วงใยต่อภัยแล้งและปัญหาอุทกภัยโดยเฉพาะสถานการณ์น้ำในแม่น้ำปิง วัง ยม น่าน และแม่น้ำป่าสัก ทรงมองเห็นผลกระทบในภาพรวมที่จะเกิดจากการขาดแคลนความสมดุลของธรรมชาติอันก่อให้เกิดภัยพิบัติ
เมื่อวันที่สามที่ผ่านมาเนี่ยพระเจ้าอยู่หัวท่านก็เป็นห่วง ก็มีพระบรมราชานุญาตให้นายก พาคณะผู้จัดการน้ำเนี่ยคณะกรรมการจัดการน้ำเนี่ยเข้าเฝ้า แล้วก็ทรงตรัสห่วงใยว่า โดยเฉพาะเนี่ยห้าลุ่มเนี่ยลุ่มป่าสักเนี่ยเป็นลุ่มที่จัดการยากที่สุด เพราะว่ามีเขื่อนอยู่เก็บได้ไม่ถึงพันดีแต่น้ำเคยมาสูงสุดถึง ห้าพัน กว่า เพราะฉะนั้นก็จะเป็นเขื่อนที่จัดการยากที่สุดก็เป็นห่วงแล้วก็ตรัสว่า ถ้าออกจากโรงพยาบาลได้นี่ก็จะออกไปช่วยได้มากพวกเรานี่ฟังดูข่าวแล้วก็รู้สึกสะเทือนใจมากว่าเอ๊ะบ้านเรานี่มีคน เอ่อ จะทำอะไรเพื่อปกป้องตัวเองน้อยลงทุกวันเป็นภาระกับพระองค์ท่านอายุก็แปดสิบห้าปีแล้วเนี่ยก็ยังจะต้องมาคิดต้องมาเป็นห่วงเป็นใยอยู่ที่จริงก็มีคนรับผิดชอบเรื่องนี้อยู่เยอะแยะเราก็เลยคิดว่าเอ๊ะถ้ามัวรอรัฐบาลอยู่ซึ่งก็ไม่มีตังค์ก็ต้องไปกู้เขาอะไรเขาอีกมากมายแล้วก็ต้องปลุกชาวบ้านลุกขึ้นมาเดินตามรอยพ่อ
สถาบันเศรษฐกิจพอเพียงและมูลนิธิกสิกรรมธรรมชาติได้รวมพลังมวลชนตามรอยเท้าพ่อโดยมีนักเรียนนักเดินนักวิ่งและนักปั่นจักรยานมารวมพลังจากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตเพื่อมุ่งหน้าไปยังต้นน้ำเหนือเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์จังหวัดสระบุรีและสร้างจิตสำนึกให้กับพี่น้องประชาชนให้เล็งเห็นความสำคัญของการอนุรักษ์ลุ่มน้ำ
ก็เห็นชัดเจนว่าที่มันท่วมก็เพราะไม่ได้ทำอะไรเลย แล้ววิธีคิดเนี่ยวิธีคิดของเจ้าที่รัฐเนี่ยคิดจะจะสร้างเขื่อนใหญ่ๆสร้างฝัดเวทางระบายใหญ่ๆแต่ลืมนึกถึงวิถีของชาวบ้าน พระเจ้าแผ่นดินองค์นี้นอกจากพระราชทานแนวคิดใหม่ๆให้แล้วยังตอกย้ำเสมอว่าความคิดของชาวบ้านเช่นวิธียกหัวคันนาใหญ่ๆเหมือนสมัยโบราณซึ่งพ่อแม่ผมทำมาเนี่ย มันก็จะอุ้มน้ำไว้ในท้องนาฝนตกลงมาเขาไม่ยอมให้ไปไหนเลยเขาเก็บไว้ในท้องนาทั้งหมดเลยเพราะนั้นน้ำที่เก็บไว้ในท้องนาทั้งหมดเนี่ยมันก็จะให้ประโยชน์มีปลามีในนามันน้ำลึกก็จะมีปลาเยอะข้าวก็จะอุดมสมบูรณ์ปุ๋ยก็ไม่ต้องใส่ยาไม่ต้องใส่หญ้าก็ไม่ขึ้นก็ไม่ต้องฆ่าหญ้าแถมกรุงเทพก็ไม่จมวิธีบ้านๆแบบนี้เช่นยกหัวคันนาขุดหนองน้ำเอาไว้นะดินขุดมาไปทำโคกไว้ ก็จะสร้างป่าบนโคกก็จะอุ้มน้ำได้ป่าก็จะอุ้มน้ำหนองน้ำก็จะอุ้มน้ำฝายก็จะอุ้มน้ำท้องนานี่แหละเป็นที่อุ้มน้ำดีที่สุดเพราะมันใหญ่
การรวมพลังตามรอยเท้าพ่อของแผ่นดินจะใช้ระยะเวลาในการเดินทางถึง เก้า วัน ผ่านชุมชนต้นแบบที่น้อมนำพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมาใช้จนประสบผลสำเร็จโดยเฉพาะการมีส่วนร่วมของพี่น้องประชาชนคนในชุมชนให้รักและหวงแหนแผ่นดินไทยรัฐชัยธรรมชัยถ่ายภาพปีชาพระภูล Komchadluek tv รายงาน
ถือว่าเป็นต้นแบบที่ดีนะฮะในการที่จะบริหารการจัดการน้ำ
ครับ อืม
ตามรอยองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ครับ
นะฮะอืม
แต่ที่สำคัญไม่ว่าจะเป็นฤดูไหนๆ
ครับ
จะแล้งหรือไม่แล้งนะครับ ในกรณีแบบนี้ทำการเกษตรรับรองอย่างแน่นอนครับว่ามีน้ำใช้ตลอดทั้งปีนะครับ
อืม
ก็เป็นโครงการดีๆที่จัดทำขึ้นเพื่อพี่น้องเกษตรกร
ครับ
ทุกพื้นที่ก็ว่าได้นะครับ
นะฮะ
อ่ะไปต่อกันอีกสักเรื่องหนึ่งครับคุณผู้ชมครับ เมื่อวันพุธที่ผ่านมานะครับสำนักงานวิจัยเพื่อการพัฒนาทางทหารกองทัพเรือนะครับ จัดกิจกรรมขึ้นมาอีกหนึ่งกิจกรรมก็คือกิจกรรมที่มีชื่อว่า
ครับ
นาวีวิจัย สู่มิติใหม่มั่นคงพัฒนานะครับ ซึ่งจัดทำขึ้นเพื่อที่จะนำอุปกรณ์ในการ
อืม
ผลิตขึ้นจากการวิจัยต่างๆ
ครับ
ที่ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับกองทัพเรือนะครับ จัดขึ้นแล้วก็นำอุปกรณ์เหล่านี้มาทดสอบศักยภาพในการทำงาน เพื่อที่จะนำไปใช้ได้จริงนะครับแต่ว่าจะนำไปใช้ได้จริงมากน้อยแค่ไหนติดตามจากรายงานครับ
ครับ
นี่คือเครื่องบินทะเลซึ่งเป็นผลงานวิจัยของกองทัพเรือที่ผลิตในประเทศไทยเป็นครั้งแรกถูกนำมาสาธิตแสดงศักยภาพบริเวณริมแม่น้ำเจ้าพระยาในงานนาวีวิจัยสู่มิติใหม่มั่นคงพัฒนาโดยกองทัพเรือจัดขึ้นเพื่อให้หน่วยงานต่างๆที่ดำเนินงานวิจัยได้แสดงผลงานสู่สายตาประชาชนรวมทั้งให้ราชการของกองทัพเรือรับทราบถึงขีดความสามารถของกำลังพลในการนำเทคโนโลยีที่ทันสมัยมาสร้างนวัตกรรมใหม่ใช้ในกองทัพเรือ
คนเนี่ย จะเป็นคนหาเป็นคนสร้างคนพัฒนาในหน่วยงานเนี่ยจะต้องเปลี่ยนแปลงไปตามเทคโนโลยีเปลี่ยนไปอุปกรณ์เครื่องมือเมื่อเมื่อเราได้เครื่องมือใหม่มาเราจำเป็นต้องเปลี่ยนวิธีการทำงาน การเปลี่ยนวิธีทำงาน ทางทหารก็เรียกยุทธวิธี ก็ต้องปรับยุทธวิธีจะปรับยุทธวิธีได้ก็ต้องเอาไปฝึกทดสอบทดลอง การฝึกทดลองก็คือระบบงานวิจัย ไม่ว่าอะไรคือการต่อเรือในประเทศเราก็คืองานวิจัยถูกไหมครับก็คือซื้ออุปกรณ์ศึกษาแล้วก็มาประกอบเองซ่อมเอง ที่เราทำด้วยตัวเราเองเมื่อไหร่เนี่ย สร้างได้เองแล้วก็เรียนรู้องค์ความรู้อยู่ที่ตัวคนเราเนี่ยมันคืองานวิจัย
นอกจากนี้มีการสาธิตช่วยเหลือผู้ประสบภัยในแม่น้ำเจ้าพระยา การตรวจค้นเรือต้องสงสัยด้วยเรือไร้คนขับบังคับด้วยวิทยุ การปฏิบัติช่วยเหลือผู้ประสบภัยทางน้ำ การใช้เครื่องผลักดันน้ำของกรมอู่ทหารเรือ การใช้อากาศยานไร้คนขับขึ้นลงทางดิ่งแบบปีกหมุนติดอาวุธ สามารถควบคุมการยิงปืนใหญ่และลาดตระเวนได้ อีกทั้งใช้ป้องกันฐานปฏิบัติการเพื่อลดการสูญเสียของกำลังพล รวมถึงป้องปรามและปิดล้อมผู้ก่อการร้ายแทนการใช้อากาศยาน
ตัวนารายณ์เป็นตัวสอดแนมตัวองคตนี่เป็นใช้อาวุธ เราจะใช้อาวุธกับอะไรผู้ก่อการที่เข้าบุกเข้ามาช่วยมา โจมตีท่ายหน่วยงานเราเหมือนกับหุ่นยนต์ปืนอันนั้นนะครับอันนี้เขาจะบินแล้วก็ติดปืนแล้วยิงได้อันนี้เป็นขนาดกลาง นะครับ
สองตัวนี้ก็จะต่างกัน
นี่เขาแปดใบพัด
อันนี้
นี่เขาสี่ใบพัด
สี่ใบพัดอันนี้ก็ต่างกัน
สี่ใบพัดแต่เขายกน้ำหนักไม่ได้ อันนี้เขายกน้ำหนักก็ได้ขนาดปืนอันนี้เขายกน้ำหนักได้มากขึ้นเพราะสอง แปดใบพัด
เช่นเดียวกับหมวกทหารราบติดกล้องวงจรถ่ายทอดสัญญาณภาพที่นำแนวทางของกล้อง ซี ซี ที วี และเครื่องส่งสัญญาณภาพพร้อมกับ โอ เอส ดี มาติดตั้งร่วมกันทำให้ส่งสัญญาณภาพพร้อมกับพิกัดไปยังศูนย์บัญชาการ
ภาพสัญญาณเนี่ยที่ออกมาเห็นไหมฮะ เราก็เซฟภาพไอ้กล่องกล่องตัวเนี้ย มันคือตัวนี้แล้วก็แปลงสัญญาณมาเข้าโน้ตบุ๊ก อันนี้คือกล้อง ภาพจากกล้อง เห็นไหมฮะ
อุปกรณ์ตัวนี้เป็นอีกหนึ่งผลงานของสำนักงานวิจัยและพัฒนาการทางทหารกองทัพเรือนะครับซึ่งจะนำไปใช้ในการทำลายวัตถุต้องสงสัยในขณะเดียวกันจะต้องได้รับการพัฒนาเพิ่มเติมเพื่อที่จะนำไปใช้ปฏิบัติงานในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ครับ ผลงานวิจัยเหล่านี้จะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการหาข่าวและรักษาความปลอดภัยให้กับเจ้าหน้าที่ ซึ่งถูกนำมาสาธิตควบคู่กับนิทรรศการผลงานวิจัย โดยเน้นผลงานวิจัยประเภทยานไร้คนขับ ทั้งใต้น้ำ บนผิวน้ำ บนบก และในอากาศรวมสี่มิติ เช่นยานใต้น้ำไร้คนขับ เพื่อให้ความรู้เกี่ยวกับหลักการทำงาน และสามารถนำไปใช้ปฏิบัติงานได้จริง พงศักดิ์พุทธนนท์ถ่ายภาพ วัชราตาคำ รายงาน
อืมนะฮะ
ครับนาวีวิจัยสู่มิติใหม่มั่นคงพัฒนาของกองทัพเรือนะครับจัดโดยสุอาสำนักงานวิจัยพัฒนาขอไปครับสำนักงานวิจัยเพื่อการพัฒนาทางทหารนะครับ
ครับ
ก็นำอุปกรณ์เหล่านี้แหละครับมาทดสอบศักยภาพที่จะนำไปใช้ปฏิบัติงานได้จริง
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้รวมไปถึงเหตุการณ์สำคัญสำคัญ
ครับ นะฮะ
อย่างที่จะถึงนี้วันที่
ครับ
สิบเอาวันที่อะไรวันวันอาทิตย์
วันอาทิตย์นี้
อาทิตย์จะถึงนี้นะครับมีม็อบมีอะไรแบบนี้นะครับ
นะฮะ
เขาก็จะนำท่าอากาศยานไร้คนขับ
เอาไปใช้ได้ ครับ
ไปใช้ในการตรวจสอบสอดส่องอ่าคนที่อยู่ข้างล่าง
โดรนโดรน
โดยที่ไม่ต้องใช้ท่าอากาศยานแบบมีคนขับไปเลยนะครับก็นำไปใช้ได้
ครับ ของเราก็มีนะ ของเราก็มีโดรนนะท่านผู้ชมฮะ
ครับ
เคยใช้อยู่งานหนึ่ง <laughs> นะฮะ
แต่ที่สำคัญนะครับอุปกรณ์เหล่านี้ถือว่าเป็นอุปกรณ์ที่นำมาใช้ทางการทหาร
อ่ะ ครับ
แต่ว่าอาจจะไม่ใช่แก่แก่ทางการทหารอย่างเดียวเท่านั้น ทุกที่ทุกหน่วยงานสามารถนำมาใช้ได้นะครับ
อืม ครับ
แต่ว่าลักษณะของการนำมาใช้ก็ต้องมีการพัฒนาให้ดีขึ้น
อืม
ในกรณีแบบนี้ถึงแม้ว่าจะนำมาใช้มาดูแล้วมีประสิทธิภาพดูดูว่ามีประสิทธิภาพมากพอแล้ว แต่ว่าจริงๆแล้วมันต้องได้รับการพัฒนามากกว่านี้
อืม
เพราะว่าถ้าเราลงพื้นที่จริงๆนะครับคุณวรพันธ์คุณผู้ชมครับ
ครับ
มันอาจจะมีปัญหาต่างๆตามมาได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของศักยภาพของเครื่องอาจจะไม่มากพอเท่าที่ควร
ครับ
ซึ่งมันต้องให้มันรัดกุมมากกว่านี้นะครับ
นะฮะอ่ะไปเรื่องนึงท่านผู้ชมครับไปเกี่ยวกับบริเวณสนามบินหน่อยสนามบินเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งปัญหาอาชญากรรมที่เกิดขึ้นนะฮะไม่ว่าจะเป็นไกด์ผีเถื่อนมาเฟียในสนามบิน
ครับ ครับ
ซึ่งทุกวันนี้ครับโดยเฉพาะสนามบินสุวรรณภูมิเนี่ยได้มีการตั้งศูนย์ปราบไกด์ผีแล้วก็แท็กซี่เถื่อนด้วยนะฮะเป็นอย่างไรไปติดตามกับคุณอังกูลตะวันวงศ์เลยครับ
ครับ
เหตุการณ์เข้าจับกุมคนร้ายที่เห็นนี้ครับ คือส่วนหนึ่งของการกวาดล้างกลุ่มไกด์ผีแท็กซี่เถื่อน ภายในสนามบินสุวรรณภูมิ ที่มีพฤติกรรมมาโบกเรียกเหยื่อนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ โดยไม่ได้รับอนุญาต และใช้ยานพาหนะที่ไม่มีการรับรองจากกรมการขนส่งทางบก ที่ให้ใช้โดยสารภายในสนามบิน ซึ่งอาจทำให้เกิดปัญหาอาชญากรรมในรูปแบบต่างๆ กับนักท่องเที่ยว
ไกด์ที่ถูกต้องเนี่ยเขาจะมีบัตรใช่ไหมฮะ
ครับ
เราจะรู้ว่าคนเนี้ยชื่ออะไรสังกัดอะไร ถูกต้องตามกฎหมายแต่พวกนี้เขาไม่มีสังกัดเขาไม่มีเราไม่รู้ว่าเขาชื่ออะไร
ครับ
เพราะว่าถ้าเขาพาไปแล้วเนี่ยมันไปพาไปเกิดอันตรายกับผู้โดยสารนะตรงนี้เราเราควบคุมยาก
พฤติกรรมของกลุ่มไกด์เหล่านี้มักจะเรียกเฉพาะผู้โดยสารที่ต้องการไปเมืองพัทยา โดยเสนอการนำเที่ยวในราคาถูก เมื่อเหยื่อสนใจไกด์ผีเหล่านี้จะพาเดินไปที่ลานจอดรถ โดยทิ้งระยะห่างเพื่อป้องกันการตรวจพบของเจ้าหน้าที่ หรือบางครั้งอาจใช้วิธีโทรเรียกเพื่อนร่วมแก๊งให้มารับ และใช้รถโดยสารทั้งที่เป็นแท็กซี่ รถตู้ หรือรถยนต์ส่วนตัว เพื่อพาเหยื่อออกจากสนามบิน ซึ่งการแฝงตัวในกลุ่มฝูงชนแบบนี้เองที่ทำให้การกวดขันจับกุมทำได้ยาก บริษัทท่าอากาศยานไทยหรือทอท.จึงจัดตั้งศูนย์ปฏิบัติการพิเศษขึ้น เพื่อป้องกันและปราบปรามกลุ่มไกด์ผีแท็กซี่เถื่อนโดยตรง พร้อมติดตั้งระบบกล้อง ซี ซี ที วี เพิ่มในเขตท่าอากาศยานอีกกว่า สองร้อยยี่สิบ ตัว ในพื้นที่ชานชาลา อาคารผู้โดยสารทั้ง สี่ ชั้น เพื่อเฝ้าระวังการก่อเหตุตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
กล้องเราเนี่ย เราจะควบคุมพื้นที่ทั้งหมด โดยมีเจ้าหน้าที่ของเราเนี่ยคอย ตรวจตาแล้วก็ติดตามถ้าตรวจพบ กล้องเราจะก็จะบันทึกภาพแล้วก็ดูความเคลื่อนไหวของเขาจนจนพาผู้โดยสารขึ้นรถเราก็จะไปแสดงตน
ครับ
ว่าเขาก็ทำผิดแจ้งให้ผู้โดยสารสบายใจว่า เรามาช่วยเหลือเขานะเรามาบอกว่าไปอย่างนี้ไม่ปลอดภัยนะครับ
ครับ
มาไปกับรถของที่ทางททเขาอนุญาตดีกว่าส่วนใหญ่ผู้โดยสารทุกคน happy หมดทุกคนที่พวกเราไป ไปไปไปช่วยดูแลเขาตรงนี้ครับ
นอกจากระบบกล้องที่สามารถควบคุมเพื่อตรวจจับพฤติกรรมคนร้ายแล้ว ศูนย์แห่งนี้ยังมีระบบ License Plate หรือระบบกล้องตรวจเลขทะเบียนอัตโนมัติ ซึ่งใช้ในการตรวจหายานพาหนะของไกด์ผีแท็กซี่เถื่อน ที่เคยมีประวัติในการก่อเหตุ โดยระบบจะแจ้งเตือนเมื่อรถเหล่านี้เข้ามาในพื้นที่ ก่อนจะมีการประสานเจ้าหน้าที่ตำรวจ สภ.สุวรรณภูมิ และฝ่ายรักษาความปลอดภัย รวมถึงศูนย์ปฏิบัติการพิเศษที่ทำการตั้งด่านให้เข้าตรวจสอบ
ปัจจุบันเนี่ยททเนี่ยได้มีระบบติดตั้ง License Plate Reading ก็คือประวัติที่คนที่เข้ามามีประวัติเป็นแท็กซี่ผีที่เราเรียกแท็กซี่ผีหรือไกด์เถื่อนเนี่ยที่ใช้รถผิดประเภทเนี่ยเมื่อเข้ามาในท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ ระบบจะทำการเตือนมาที่ศูนย์ เมื่อศูนย์ได้รับแจ้งแล้วเนี่ยทางด่านนี้เนี่ยจะเป็นปลายทางที่จะได้รับ ทะเบียนรถแนวนั้นๆเนี่ยเราก็จะดักรออยู่ที่นี่
ครับ
เมื่อเมื่อเมื่อรถคันนั้นเข้ามาก็จะได้การจับกุมต่อไป
ในส่วนมาตรการอื่นๆ เช่นป้ายประชาสัมพันธ์แจ้งเตือนกลุ่มคนร้ายไม่ให้ก่อเหตุ ตลอดจนการสร้างเครือข่ายความร่วมมือระหว่างกลุ่มผู้ประกอบการในพื้นที่เพื่อแจ้งเบาะแส ก็ยังเป็นสิ่งสำคัญที่ทำให้กลุ่มไกด์ผีแท็กซี่เถื่อนลดลงจำนวนมากจากสถิติในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ที่เคยมีอยู่มากกว่า หนึ่งพัน คน แต่ปัจจุบันเหลือเพียง เก้าสิบเก้า คน อีกทั้งยังมีการใช้มาตรการสถานหนักในการดำเนินคดีทางกฎหมาย ซึ่งที่ผ่านมามีการแจ้งดำเนินคดีแล้วมากถึง สี่สิบห้า คดี ในจำนวนนี้ถูกตัดสินแล้ว สิบเจ็ด คดี ในข้อหาบุกรุกและรบกวนการครอบครองสิทธิ์ของสนามบิน ถูกระวางโทษจำคุกตั้งแต่ สาม เดือนถึง สอง ปี หก เดือน ซึ่งถือเป็นความสำเร็จที่เชื่อว่าในอนาคตจะสามารถแก้ไขปัญหาไกด์ผีแท็กซี่เถื่อนเหล่านี้ให้หมดไปได้ครับ นิธิไตรสุภสินถ่ายภาพ อังกูลตะวันวงศ์รายงาน
อ่ะท่านผู้ชมครับถือว่าเป็นโครงการที่ดีนะฮะแก้ปัญหานี้เพราะว่าทุกวันนี้เนี่ยชาวต่างชาติเนี่ยหลังจากปฏิวัติเนี่ย
ครับ ครับ
เข้ามาเที่ยวบ้านเราเนี่ยเยอะทุกปีนะฮะก็ต้องมีการปราบพวกไกด์ผีแล้วก็เกี่ยวกับประเด็นที่ว่าพวกอย่างนี้เนี่ยมาแล้วทำให้ประเทศไทยอย่างเราเนี่ยสูญเงินเนี่ยเยอะเหมือนกันนะฮะ
ครับ
อ่ะไปอีกเรื่องหนึ่งท่านผู้ชมครับมีเหตุรถชนรถตู้กรุงเทพสัตหีบครับไปชนท้ายรถบรรทุกก๊าซไนโตรเจนเหลวนะฮะเห็นว่าชนไปชนมาเนี่ยมีผู้บาดเจ็บถึงสิบรายเลยนะฮะเหตุเกิดเมื่อช่วงตีห้าเมื่อเช้านี้เองฮะที่บริเวณ เขาเขียวนะฮะท่านผู้ชมฮะเนี่ยอย่างภาพที่เห็นก็คือรถเนี่ยเป็นรถโดยสารนะฮะที่มุ่งหน้ากรุงเทพสัตหีบเนี่ย เหมือนกับว่ามาด้วยความเร็วแล้วก็ไปชนอัดก๊อปปี้กับท้ายรถบรรทุกก๊าซนี่นะฮะก็คนขับเนี่ย ชื่อว่า นายบุญยงสิริจัดนะฮะก็ส่วนมีผู้เจ็บเนี่ยอยู่ในรถตู้เนี่ยสิบคนเลยหน่วยกู้ภัยเนี่ยต้องใช้เครื่องตัดทางเนี่ยตัดซากรถตู้ที่ถูกอัดก๊อปปี้นะฮะออกมาโอ้โหดูสภาพแล้วฮะตีห้า สิบลายมาเร็วเหมือนกันนะฮะเนี่ย สิบลายบาดเจ็บไปสภาพด้านหน้าก็อย่างที่เห็นแล้วฮะพังยับเลยเห็นว่าจากการสอบถามเนี่ย